ทองคำนะครับ ตอนนี้ท่านพร้อมแล้ว สวัสดีครับ คุณวรุษครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์พิเชษฐ์คุณบุรกิจครับ
ครับ วันนี้ทิศทางของทองคำในบ้านเราแล้วก็ในตลาดโลกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ราคาทองคำมีการ rebound ขึ้นมานะครับ จากในส่วนของวันศุกร์ที่มีการปรับตัวลดลงนะครับ แต่หากดูเป็นเทียบเป็นรายสัปดาห์นะครับ จะเห็นเลยว่าตัวราคาทองคำเนี่ยมีการปรับลดลงมา สาม สัปดาห์ติดต่อกัน แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปรับตัวลงไปประมาณ สิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม
ครับ ก็ยังเป็นในส่วนของปัจจัยเดิมๆครับ ก็คือในส่วนของแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐที่ยังคงสดใส ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังคงกดดันในส่วนของการขยับขึ้นของราคาทองคำอยู่ครับ
อืมเศรษฐกิจสหรัฐดีทองจะลงเพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐดีดอลลาร์แข็งขึ้นนะฮะทองก็เลยอ่อนลงวิ่งตรงข้ามกับดอลลาร์ถ้าเศรษฐกิจสหรัฐไม่ดีดอลลาร์อ่อนทองก็จะขึ้นทีนี้ในสัปดาห์นี้จะมีตัวเลขอะไรที่สำคัญที่เราต้องติดตามบ้างครับ
ครับใช่ครับ ครับ ในสัปดาห์นี้นะครับยังแนะนำให้ติดตามในส่วนของวันพุธนะครับ จะเป็นในส่วนของการประชุมของกนง.ก็อาจจะต้องจับตาว่าทางกนง.ของบ้านเราเนี่ยจะมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในส่วนของวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นการประชุมของธนาคารกลางยุโรปว่าจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็คาดการณ์ว่าจะตรึงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยประธานธนาคารกลาง
อืม
อี ซี บี นายมาริโอ ดากีจะมีการแถลงการณ์นะครับ เกี่ยวกับนโยบายการเงินของธนาคารกลางยุโรป แล้วก็เวลาเดียวกันทางฝั่งสหรัฐจะมีการประกาศในส่วนของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ครับ
อืมนะฮะก็ทุกวันพฤหัสนะครับประกาศ Initial Jobless Claim นะฮะ
ครับใช่ครับ
ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานแล้ว เดือนนี้เป็นเดือนใหม่เดือนสิงหาคมออกัสเนี่ย คุณวรุษดูว่าทองคำมีแนวโน้มเดือนใหม่นี้จะอ่อนตัวลงอีกหรือเปล่าหรือว่าจะมีโอกาส rebound เด้งขึ้นมาได้บ้างครับ
ครับ ในระยะสั้นๆครับ ตัวราคาทองคำจำเป็นที่จะต้องยังคงตั้งฐานก่อนนะครับ อาจจะต้องจับตาดูว่าวันนี้ในส่วนของการย่อตัวลงมาเนี่ยบริเวณโซนระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ราคาตั้งฐานได้ไหม หากตั้งฐานได้เนี่ยอาจจะมีการดีดตัวขึ้นไปทดสอบโซนระดับ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม
แต่หากยังไม่ผ่านไปได้เนี่ยโอกาสที่จะวนลงมาด้านล่างบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ก็มีโอกาสอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าถ้าหากหลุดลงไปจริงๆเนี่ยการอ่อนตัวลงอาจจะลงตัวไปเอ่อลงตัวอ่อนตัวต่อเพื่อไปตั้งฐานบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ อย่างไรแล้วเนี่ยหากดูจริงๆถึงแม้ว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ตัวเลข การตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ สองแสนเก้าพัน ตำแหน่งต่ำกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้นะครับแล้วก็อัตราการว่างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นมาที่ระดับ
ครับ
หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากระดับ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ดูแล้วตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยสามารถทรงตัวอยู่ที่ระดับ สองแสน ตำแหน่งได้ยาวนานถึง หก เดือนติดต่อกันนะครับ
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปีของทางฝั่งสหรัฐนะครับ
โอ้ครับ
แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัว จี ดี พี สหรัฐยังมีการขยายตัวเกินคาดถึงระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ และก็ เอฟ โอ เอ็ม ซี ยังประกาศในส่วนของการปรับลด มาตรการ คิว อี ลง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยนะครับซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของตัวราคาทองคำอยู่ครับหากไปดูในส่วนของสถานการณ์ความตึงเครียดนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ความตึงเครียดในฝั่งอิรักแล้วก็ฉนวนกาซายังคงมีอยู่แล้วก็ยังมีการรายงานว่าในส่วนของทางกลุ่มกบฏในอิรักเนี่ยยังสามารถยึดเมืองต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับ
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้มีการส่งสัญญาณว่าความรุนแรงดังกล่าวเนี่ยจะมีการลุกลามหรือว่าบานปลายออกไปครับแล้วก็มาดูในส่วนของฝั่งจีนในส่วนของผู้บริโภคทองคำอันดับหนึ่งก็ยังมีการเปิดเผยดัชนีตัว พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการออกมานะครับตัวเลขดังกล่าวเนี่ยก็ยังชะลอตัวต่ำสุดในรอบหกเดือนแล้วก็ยอดสั่งซื้อสินค้าใหม่ก็ยังต่ำสุดในรอบหนึ่งปีปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ยังส่งผลต่อแนวโน้มของราคาทองคำที่ยังไม่ค่อยดีนักครับ
โอ้ครับ มาก็เรียกว่าราคาทองตอนนี้ก็ยังถูกกดดันนะฮะยังไม่สามารถวิ่งขึ้นมาได้ ก็อยู่ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะครับส่วนการซื้อขายของนักลงทุนไทยที่ผ่านมา ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับคือดีขึ้นหรือว่าอ่อนตัวลงครับ
ครับในส่วนของการ ลงทุนในตัวของ ของตัวทองคำในตลาดบ้านเรานะครับวันนี้ราคาทองคำภายในประเทศก็มีการขยับขึ้นมาห้าสิบบาทต่อบาททองคำนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าดูจากในส่วนของแรงซื้อแรงขายแล้วเนี่ยยังถือว่าปริมาณการซื้อขายยังค่อนข้างจำกัดแล้วก็ยังทรงตัวอยู่อยู่ไม่ได้มากนักนะครับแต่ก็ยังทรงรักษาระดับเอาไว้ได้นะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยนักลงทุนอาจจะรอดูในส่วนของทิศทางของราคาทองคำว่าจะการย่อตัวลงมาเนี่ยสามารถจะตั้งฐานได้มั่นคงจริงหรือเปล่านะครับจึงมีการเข้าไปสะสมหรือเพิ่มการสะสมอีกครั้งหนึ่งประกอบกับในส่วนของทางกนง.เนี่ยจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ซึ่งปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังกดดันตัวราคาทองคำภายในประเทศก็คือทิศทางค่าเงินนะครับ
อืม
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นค่อนข้างชัดว่าค่าเงินบาทค่อนข้างผันผวนมีการแข็งค่าลงไปที่ระดับ
ใช่ครับ
สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีการอ่อนค่าขึ้นมานะครับแต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยหากจับตาดูจริงๆถ้ากนง.มีการประกาศตึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งให้ฟันโฟมีการไหลเข้านะครับหรือว่าเงินเนี่ยไหลเข้ากลับมายังไทยอีกครั้งหนึ่ง ก็อาจจะกดดันให้ตัว ค่าเงินบาทกลับไปแข็งค่าแล้วก็กดในส่วนของราคาทองคำภายในประเทศให้กลับมาแข็งค่าให้กลับมาอ่อนตัวลงได้อีกครั้งหนึ่งครับ
อืมล่าสุดเงินบาทอยู่ สามสิบสองบาทสิบหกสตางค์นะครับ
อ่าใช่ครับ
ตรงนี้คุณวรุษดูว่าช่วงนี้ จะมีโอกาสอ่อนตัวลงมาถึง สามสิบสอง ยี่สิบห้า หรือ สามสิบสอง ห้าสิบ ได้หรือเปล่าครับ
เอ่อยังยังมีโอกาสนะครับแต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูในส่วนของโซนระดับ ระดับ สามสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับที่เงินบาทมีการอ่อนค่าขึ้นไปทดสอบในส่วนของโซนดังกล่าวแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถผ่านได้หากผ่านได้เนี่ยจะมีการอ่อนค่าแต่คิดว่าอ่อนค่า ต่ออาจจะไม่มากนะครับอาจจะอ่อนค่าได้แถวๆระดับ สามสิบสองบาทสามสิบสตางค์ถึงระดับ สามสิบสองบาทสามสิบสองสตางค์นะครับ ในส่วนของการแข่งค่าเนี่ยกรอบด้านล่างน่าจะเยอะกว่าหากหลุดในส่วนของระดับ
อืม
สามสิบสองบาทสามสิบสองสตางค์ลงมาเนี่ยมองว่าอาจจะมีการแข่งค่าได้ทดสอบในส่วนของ ระดับแข็งค่าต่ำสุดเดิมที่ระดับ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์เลยครับ
อืมนะครับก็เรียกว่าเงินบาทตอนนี้ก็ทรงตัวนะครับ ขึ้นมาเหนือสามสิบสองเล็กน้อยนะครับอืมก็ผู้ส่งออกก็ยิ้มออกได้นิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าลงไปสามสิบเอ็ดบาทกว่าก็รู้สึกจะต่ำไปหน่อยนะฮะ
ใช่ครับ
อืมเอาละครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรุษมากเลยนะครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาละครับนั่นคือคุณวรุษรุ่งขำนะครับ ผู้จัดการทางด้านของฝ่ายวิเคราะห์นะฮะของบริษัท วาย แอล จี Bullion International ดีลเลอร์ค้าทองอันดับหนึ่งของไทยนะครับเอาละครับ